ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะได้ใส่ชุดเกราะครบเซตหรือเปล่านะนั่นสินะเป็นเกราะเพชรนะ ผมว่ามันต้องเป็นไปได้แน่ๆนะครับท่านผู้ชมนะครับเยี่ยมมาก โอเคนะครับอันดับแรกขอตัดอ้อยสักหน่อยแล้วกันนะครับเพื่อที่จะได้แบบว่ามีของไปแลกกับชาวบ้านนิดนึงอะนะใช่แล้ว โอเคนะครับพอเราตัดเสร็จแล้วนะครับก็รู้สึกภูมิใจมากก็เจอแกะด้วยก็ตัดแกะไปด้วยนะครับสุดยอดโอเคนะครับทุกคนนะครับตอนนี้เราก็มาถึงหมู่บ้านแล้วนะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับหา fortune กันเลยนะครับทุกคนนะครับโอเคอันดับแรกทุกคนต้องมีไอ้เจ้า piston มาสักอันก็ได้นะครับหรือทุกคนจะทุบวาเอาก็ได้นะแต่ว่าผมใช้วิธีนี้แล้วกันนะครับเพื่อความง่ายได้ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะใช้แบบว่าให้ไปอยู่ในเดี่ยวกันเลยนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าชายคนไหนเขาจะ ใช้อาชีพแบบ fortune นะครับเยี่ยมมาก เดี๋ยวเราบทเป็นชายคนนี้นะครับทุกคนก็ทำการวาง piston เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วางเป็นแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยนะครับก็มีคันโยก2อันนะครับ อันนี้ได้อะไรเนี่ย จึ๊บ โอ้โหเรตี้มันน่าเศร้ามากทำแบบนี้นะครับแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเยี่ยมมาก โอเคนะครับทุกผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็เจอ fortune 2แล้วนะครับอะไรมันจะเร็วขนาดนี้ใช่ไหม <laughs> มันเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยนะครับการหา fortune นี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ยเมื่อกี้แป๊บเดียวเองนะครับทุกคนนะครับเยี่ยมมากเอาแต่แรกกระดาษไปเลยนะครับเพื่อจะไม่ได้ไปเสียเวลานะครับเยี่ยมมาก ไหนนะคนไหนใช้ fortune คนนี้หรือเปล่านะ อู้หู fortune นะครับแถมยังราคาถูกอีกด้วยนะครับเยี่ยมมาก แค่ว่าเราต้องเอาไปตีใส่กันแค่นั้นนะครับแต่ว่าเราจะตียังไงนะสินะ ผมจะตียังไงวะเนี่ยชิบหายแล้วไงไม่เป็นไรนะครับได้อยู่นะครับเยี่ยมมาก โอเคนะครับเราได้ fortune แล้วรู้สึกภูมิใจมากนะครับผมรู้สึกภูมิใจมากๆเลยนะครับเยี่ยมมาก แต่ว่านะครับผมอยากได้ mending มากเลยนะแต่ไม่รู้ว่าจะเจอ mending หรือเปล่านะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเยี่ยมมาก เราจะเอาชาวบ้านคนนี้นะครับไปตั้งที่ที่มันควรอยู่กันเลยนะครับก็คือที่สำหรับเทพเจ้านั่นเอง โอ้ my god รู้สึกถึงความขลังเลยใช่ไหมท่านผู้ชม สุดยอดไปเลย โอเคนะครับเรามาไว้ตรงนี้นะครับสุดยอด และชาวบ้านคนนี้ก็มีอาชีพที่ขั้นเทพแล้วนะครับทุกคนนะครับเยี่ยมมากโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปหาที่ตีเหล็กกันเลยนะครับตอนนี้เราไม่มีเหล็กนะครับมี9อันเองนะครับมีอยู่แต่ก็ไม่มีเยอะนะครับเยี่ยมมากเราต้องไปจัดการโกเลมแน่ๆนะครับโอ้นายเสร็จฉันแน่โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปหาเหล็กแป๊บนึงแล้วก็พร้อมไปสถานที่ตีกันเลยนะครับโอเคครับไปเลย โอเคนะครับเราก็ทำการ enchant เลยนะครับเอา fortune มาตีบวกกันนะครับตอนนี้ก็ได้ fortune มาแล้วนะครับเยี่ยมมาก โอเคนะครับเปิดมานะครับก็ยัด fortune 3เข้าไปเลยนะครับโบเข้าไปจากนั้นนะครับก็ตามด้วย Unbreaking นะครับโบเข้าไปโอเคตอนนี้ก็พังยากแล้วส่วน Efficiency นั้นไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับทุกคนนะครับเยี่ยมมากโอเคเดี๋ยวไปเอาเพชรกันนะครับเยี่ยมมากสกุย ถ้าผมไม่ตายนะโอเคผมไม่ตายจริงด้วย โอเคนะครับเปิดมาก้อนที่1นะครับไม่รู้จะได้กี่เม็ดอ่ะนะไปดูกันนะครับท่านผู้ชม โอ้ว้าว มันเป็นอะไรที่ หูจะได้ชก จะได้เกราะครบเซตหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมก็ไม่อยากเอาเกราะหรอกนะครับ ใช่แล้ว ผมอยากเอาแบบที่ขุดอะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โห4 เม็ดนะครับก้อนแรก โอ้ย1 เม็ดนะครับ เยี่ยมมากหรือไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ โอ้ยก็ได้อยู่นะครับเนี่ย ถือว่าพอได้อยู่นะ ได้ประมาณ 6 เม็ดนะครับ ก็ดีอยู่นะ โอเคนะครับ ไปอยู่กับที่อีก 6 อันนะครับ ดูว่ามันจะได้ขนาดไหนนะครับ เยี่ยมมาก โบเข้ามาครับ 1 เม็ดครับเศร้านิดนึง โบก้อนที่ 2 ครับ 1 เม็ดอีกแล้วอ่ะเฮ้ย โบก้อนที่ 3 ครับ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่นะครับ เยี่ยมมาก โบก้อนที่ 4 นะครับอ่ะเฮ้ยก็ได้อยู่นะครับ 10 อันนะครับ โบก้อนที่ 5 ครับ โบก้อนที่ 6 ครับ โอเคนะครับ สรุปคือได้ 12 เม็ดนะครับ ก็ ถือว่าดีอยู่นะครับเนี่ยนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถึงเราจะไม่ได้เกราะครบเซตก็เถอะนะ แต่เราก็ได้ fortune มานะครับ น้ำตาแทบไหลเลยท่านผู้ชม โอเคนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับโอเคนะครับทุกคนนะครับ จากการที่เราไปขุดเพชรที่เราได้หาไปนะครับ ก็ได้แค่ 12 เมตรนะครับ และจากนั้นผมก็ได้ทำการไปขุดภูเขานะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ โดยใช้ fortune นั่นเองนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย ผมภูมิใจจริงๆนะครับที่หาของได้เยอะขนาดนี้นะครับ ก็เพราะว่ามี fortune สุดยอดมากครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ คือแบบว่านะครับ ผมว่ารู้สึกว่า เวลาที่เราไปลงถ้ำนั้นมันจะอันตรายมากๆเลยนะครับ เราต้องมีของดีๆนะครับ ไว้ป้องกันตัวเองนะครับ ใช่ไหมสุดยอดไปเลย ตอนนี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะมีอาชีพตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าสนใจมากๆเลยนะครับ ในการแลกของพิเศษนะครับ ใช่แล้วก็คือแบบว่าการเปิดช่องนั่นเองนะครับ เยี่ยมมาก แล้วก็ทำการแลก emerald มาเลยนะครับ ก่อนที่จะปลดล็อกพวกนี้ไปได้นะครับ โคตรยากเลยนะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการเอานำเหล็กนะครับไปแลกกับไอ้เจ้านี้กันเลย เพื่อปลดล็อกต่อไปนะครับอ่ะเหมือนจะได้กางเกงนะถ้าเกิดผมอัพไปอีกนะครับ เยี่ยมมาก แต่ว่าเหล็กเราก็มีแค่นี้อะนะ ก็เยอะอยู่นะครับ แต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาไง สุดยอด โอเคนะ ต่อไปนะครับ เราต้องตามหาสิ่งที่ชื่อว่าของวิเศษนั้นนะครับ มันก็คือว่าอาจจะเป็น power V แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าลูกธนูเราน้อยมากสินะ ต้องใช้ Infinity ก่อนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เยี่ยมมากเพลย์นะครับ เราจะมาตีของใส่กันเลยนะครับ เยี่ยมมาก อันดับแรกนะครับก็ตีในส่วนของอันนี้เข้าไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย Infinity นะครับ ถ้าดูก็เหมือนจะใกล้พังด้วยนะสินะ เดี๋ยวแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่าตีใส่นี่กลายเป็นเท่าไหร่นะทุกคนนะครับ แต่ก็ช่างมันเถอะนะเพราะว่าเรานั้น ตึงอยู่นะครับ เยี่ยมมาก แล้วก็ทำการจัดการ skeleton ไปเลย โอเค เรามี Infinity แล้วนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องห่วงเรื่องลูกธนูแล้วนะครับ ทุกคนเยี่ยมมาก โอเคประมาณนี้นะครับ เราต้องเอาธนูทุกอย่างนี้มาซ่อมใส่กันนะครับ มันน่าจะดีมากๆเลยสินะ ถ้าเกิดเอามาซ่อมใส่กันนะครับ เยี่ยมมาก โบเข้าไปนะครับ ซ่อมให้มันแข็งแรงเลยนะครับ เยี่ยมมาก โอเคสวยเลยหลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำให้มันแข็งแกร่งด้วยการเสริมเข้าไป อ่ะเรียบร้อย สุดยอดซะจริง ถึงมันจะดูไม่แข็งแรงก็เถอะนะ แต่ว่ามันรู้สึกว่ามันแข็งแรงแล้วก็ยิงได้รัวมากเลยครับ เยี่ยมมาก สุดยอด โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เยี่ยมมาก โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้นะครับถ้ำเราก็อยู่ข้างหมู่บ้านนั่นเองนะครับ เป็นถ้ำที่ดูลึกใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยเหมาะสำหรับการหาเพชรอย่างเราซะจริงนะครับ เยี่ยมมาก อันดับแรกนะครับเรากินขนมปังเข้าไปนะครับ พร้อมเตรียมใจนะครับ หยิบไอ้เจ้านี้มานะครับ โอ้โห ดูก่อนนะครับว่ายิงได้หรือเปล่านะครับ ทดสอบทดสอบ ดูแรงใช้ได้เลยนะครับเนี่ย โอเคนะครับ แต่เราจะไปหาเพชรอย่างช้าๆกันนะครับ แต่เราจะไม่ตายอย่างช้าๆนะท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับไปกันเลย โอเคนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาถ้ำแล้วนะครับ เราก็ลงมาจากด้านบนนั้นนะครับ ทุกคนนะครับ ค่อนข้างจะอันตรายเลยนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเป็นของไอ้เจ้า Warden นะครับ มันน่าเศร้ามากเลยนะครับ โอเค เราเจอเพชรแล้วนะครับ ประมาณ 3 จุดได้นะครับ นี่คือจุดที่1นะครับ ดูกันว่าจะได้กี่เม็ดนะครับ รู้สึกมันจะเป็น1แฮะ เฮือก1จริงด้วย สุดยอดมาก ผมภูมิใจ โอเคเนี่ยเอ้ย2เม็ดนะครับ เยี่ยมมาก สุดยอด สุดยอด โอเคนะครับ ทำการจัดการเพชรมาเลยนะครับ โบเข้ามา เอ้ย3มาทุกคน3มา เอาเลี้ยว เอาเลี้ยว นึกว่าจะมีแค่1นะครับ ผมรู้สึกภูมิใจนิดนึงมากเลยนะครับ โอ้โห แล้วก็ได้จัดเก็บเม็ดไป7เม็ดเลยนะ สุดยอด โอเคนะครับ ต่อไปนะครับก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ซึ่งแถวนี้มันอันตรายนะ ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่าเด่นนั้นมันหวงที่มากใช่ตรงนั้นนะครับ นั่นไงตรงนั้นนะ ตรงนั้นนะครับ มันอันตรายมากนะ ต้องระวังนะครับ เพราะว่าแถวนี้มันเถื่อนมาก แต่เราต้องเงียบๆนะครับ เยี่ยมมาก โอเคครับ ทำการจัดการเพชรมาเลยนะครับ เยี่ยมมาก โบ๊ะอย่างช้าๆ โอ้ยแย่แล้ว มันลงไปด้านล่าง แย่แล้ว นี่เลยนะครับ ถ้ำวาเดนนะครับ ทุกคนต้องระวังนะครับ ไม่มีใช่ไหม โอเคนะครับ แสดงว่าผมหลอนไปเองมั้ง เออได้ไงได้ไง เจอแล้ว โอเคครับ รีบไปกันเถอะนะครับ แถวนี้มันเถื่อนนะครับ อันตรายด้วย โคตรอันตรายทุกคน เยี่ยมมาก เราจะหาเพชรให้ได้เลยนะ มันก็หาง่ายเองหรอกนะ แต่ว่า ไม่ มันทำ Warden ไม่ไป โอเคทุกคนเยี่ยมมาก เราเจออีกแล้วนะครับ ตรงนี้ ผมก็ได้เดินสำรวจมานะครับ น่าจะเจอ3จุดมั้งนะครับ เยี่ยมมาก น่าจะมีแค่1ใช่ไหม เบอร์เบอร์ โอเค1ของจริงนะครับรอบนี้ โอเค มี1ให้1ด้วย สุดยอดมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราจะหาเพชรต่อกันนะครับทุกคนครับ ไปกันเลย โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมเดินมาสักคราวแล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเจอ1เม็ดด้วยนะ โบเข้าไป1เม็ดจริงๆด้วย โอเคทุกคน หาต่อกัน เฮ้ยทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็เจอ diamond อีกแล้ว หวังว่าจะมี2เม็ดมั้ง โบ โปเข้าไป อุ้ย 4 อันเลยอะ สุดยอด โอเค ผมเดินไปเจอแล้วนะทุกคนนะครับ โอ้โห ผมนี่ มันช่างมองยากจริงๆนะครับ กับการมองไอ้เจ้านี้เพชรก้อนเดียวที่มัน โอ้โห สุดยอดจริงนะครับ เยี่ยมไปเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขุดมันมากันเลยนะครับ จังหวะนี้ โอเคนะครับ ขุดไปเลย โปเข้าไป โอเค เราได้ 20 เมตรแล้ว รู้สึกภูมิใจขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ทุกคนนะครับ เยี่ยมมาก โอเคครับ หากันต่อเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมกำลังซ่อมตัวจากไอ้เจ้าที่มันบินมาด้วยนะครับ มันน่ากลัวมากท่านผู้ชม โอเคครับ โอเคครับ กบโกยไปได้ 4 เม็ดพอดี ผมไม่กล้าออกไปด้านนอกเลยนะครับ โคตรอันตรายทุกคน เยี่ยมมาก สถานการณ์ตึงเครียดมาก โอเค สุดยอด สรุปก็ได้ 25 เม็ดนะครับ สุดยอด จ้าอี ต้องระวังนะครับ อันตรายในแถวนี้ ผมไม่กล้าออกไปเลยนะครับ เยี่ยมมาก โอเคครับ หากันต่อเลย โอเคนะครับ ทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็ได้เจอกับ diamond แล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางยากพอสมควรนะเนี่ยนะครับ ไม่รู้จะได้กี่เม็ดนะครับ แต่ก็เอาพอได้นั่นแหละนะครับ เยี่ยมมาก โอเคนะครับ ได้มาเพิ่ม 2 อันนะครับ โอเค แค่นี้ก็น่าจะพอได้เลยนะครับ ทุกคนนะครับ เยี่ยมมาก เราจะขึ้นไปด้านบนกันเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ไปกันเลย โอเคนะครับ ทุกคนนะครับ แร่ที่เราหาได้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับ เพชรก็ไม่ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ถ่านก็ไม่ได้เยอะนะครับ เยี่ยมมากเลยนะครับ รู้สึกมันยังไม่พอใช้เลยนะครับ เยี่ยมมาก ซึ่งแบบว่านะครับ เราต้องเผาเพิ่มนะครับ เยี่ยมไปเลย ซึ่งแบบว่าเราต้องทำเตาเผาเรียงกันเพื่อเผาเหล็กอย่างเดียวนะครับ มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจมากๆเลยนะครับท่านผู้ชม สุดยอดมาก เราจะยัดเหล็กเข้าไปทีละกล่องกันเลยนะครับ เพื่อจะได้เผาเร็วๆนะครับ เยี่ยมมาก แล้วก็ทำการแลกด้วยมันกันเลยนะครับ รัวๆเลยนะครับ จนปลดล็อกไปเลย โอเค เรียบร้อย ได้หมวกทองด้วยนะครับ ได้ protection 2 ด้วยนะ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเนี่ย สุดยอด ก็แลกได้ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค เปิดมาก็จัดหมวกมาเลย หรือว่าเอากางเกงดีมาเนี่ย กางเกงก็ดีนะครับ ได้ดีหมดนั่นแหละนะครับ เยี่ยมมาก สุดเกย ตอนนี้เรานะครับไม่จำเป็นต้อง craft กางเกงนะครับ craft แค่เสื้อนะครับ กับ craft เสื้อกับรองเท้าพอนะครับ ประมาณนี้นะครับ เยี่ยมมาก สุดเกย แล้วก็ craft กันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็แลกมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนะครับ แลกผ่านชาวบ้าน 3 คนเลยนะครับทุกคนนะครับ บอกเลยว่าทำการสลายเหล็กจำนวนมากนะครับ แล้วก็ได้เกราะมาแล้ว สมกับที่เสี่ยงชีวิตนะครับ ยังเหลืออยู่ 27 เม็ดนะ เอาไว้ทำอุปกรณ์นะครับ เยี่ยมมาก โอเคนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ โอเคนะครับทุกคนนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนด้วยนะครับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ ภูมิใจกับเพชรมากเลยนะครับ เยี่ยมไปเลย บ๊ายบายครับ